สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้เรามาทำกิจกรรมสร้างสรรค์โดยการร้อยลูกปัดนะคะ อุปกรณ์ก็มีเส้นเอ็นนะคะ แล้วก็ลูกปัดนะคะ ตอนร้อยให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปส่งมาให้ครูอาดูด้วยนะคะ ในไลน์กลุ่มนะคะ หารูนะ สอดลงไปนะคะ ได้แล้วนะคะลูกปัดนะคะสวยไหมเด็กๆนะเด็กๆอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอให้ครูอาดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ